อาหารของคนจะผอมวันนี้นะคะทุกคน ไก่ย่างก้างใหญ่หนึ่งตัว คางเบี้ยวนิดนึงนะคะทุกคนวันนี้เพราะว่าเป็นฝี ทำไมฝีต้องเกิดขึ้นกับหน้าฉันด้วย ไก่ย่างหนึ่งตัวฉ่ำๆ โอ้ย อร่อยมาก ไก่ย่างมัสตาร์ดคอตเทจชีส อันนี้คอตเทจชีสยี่ห้อเดซี่นะคะ แม่ตุ๊กแนะนำมาให้ มันหายากมาก บุญบาป แม่ตุ๊กบอกว่าหายาก ฉันไปเดินมาเจอ ก็เลยซื้อมากินนะคะ โชคดีที่ฉันไปเจอพอดี กินแบบนี้นะ หิวมากแล้วนี่คือมื้อแรก ไก่อร่อยอะ ต้องบอกตัวเองให้เคี้ยวนานๆ พอเคี้ยวไม่นานแล้วมันจะกินได้เยอะ นัวมากเลย ชอบคอตเทจชีสมาก จำได้ว่าเมื่อก่อนกินไม่เป็นแล้วมันไม่อร่อย เดี๋ยวนี้กินเป็นแล้วมันอร่อยว่ะ